ก็สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งเรื่องงามยามดี กับการหาร้านทำรถ ก็คือผมผมนัดช่างไว้แล้วครับ แล้วก็จริงๆนัดเก้าโมงครึ่งนะฮะ แต่ว่า เออจริงๆนัดเก้าโมง นัดช่างมาตอนเก้าโมง ตอนนี้เก้าโมงครึ่งเพิ่งเริ่มเดินทาง เพราะว่าฝนตก สวัสดีครับ สวัสดี เจอกันวันเดินทางอีกครั้งนะฮะ วันนี้เป็นเดินทางเฉพาะกิจ ไปไปซ่อมรถ <laughs> พอดีผมรถผมอะเจ้า Nmax คันนี้ ผมออกตั้งแต่ปีสิบเก้าเนาะ มันก็หลายปีแล้ว มันก็บอบช้ำไปเยอะ แล้วที่ล่าสุดคือผมทำเกลียวเสีย เกลียวข้อเหวี่ยงเสีย ก็หาช่าง ผมหาได้ใกล้สุดก็คือสมุทรปราการนะ ที่ตามเพจเป็นช่างวีเกียวซิ่งนะครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ แต่แต่แน่แน่ๆคือช่างวีนี่แหละ จากจุดเริ่มเดินทางนะ ผมเดินทางทั้งหมด หกสิบกิโลประมาณชั่วโมงครึ่งก็เดี๋ยวไปเจอที่นู่นครับ ก็นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่แยกถนนคูบอนนะฮะ เหลืออีกประมาณ ยี่สิบหก กิโล ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไม จี พี เอส ให้เข้ามาไม่พามาในเมืองนะ ไปฮะ เหลืออีก ยี่สิบกว่าโลจะถึงละ แต่รถเยอะมาก เหลืออีก สิบสาม กิโลนะฮะ จะถึง จะถึงหมุดที่ปักไว้ ตอนนี้ผมอยู่ที่แยก แยกอะไรวะ โรงพยาบาลวิภาราม คือให้ไปเชียงใหม่ยังไปง่ายกว่าเข้ากรุงเทพอีก รู้สึกแบบ อ๋อ อะไรครับเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร โอ้หัวเราะตัวเอง ขนาดเปิด จี พี เอส ยังมีการหลงทาง แต่เราก็ไม่ค่อยได้เข้าเมืองด้วย ก็มีพี่ตำรวจด้วยนะครับ อันนี้เป็นเดอะมอลล์ปะโอ้ไม่ใช่ซีคอน เฮ้ย อะไรวะ เออ ซีคอนนี่มันออกจากกรุงเทพยังวะ สวนหลวงรอเก้าเฮ้ย กรุงเทพเลย สวนหลวงรอเก้า ยังไม่ออกจากกรุงเทพหรอก เหลืออีกหนึ่งกิโลเมตรสุดท้ายนะครับ เราลงนี่ดีไหมเอามันลงได้อยู่ โอเค เดี๋ยวโทรหาเขาอีกทีก่อน ตรงสามแยกครับ
อ่าโอเคเข้ามาซอยสามเกือบสุดซอยเลยครับ
โอเคครับผม เกือบสุดซอยสาม เดี๋ยวเข้าไปเลย อ๋อ <laughs> โอเค ครับผม ขออนุญาตถ่ายคลิปนะพี่
ได้ครับ
ครับผม ครับดูตอนช่างทำเลย ครับกำลังเตรียมของเมื่อกี้ได้ยินช่างร้องอื้อหือแสดงว่าสาหัสเหมือนกันคันนี้ เดี๋ยวดูภาพก่อนหลังแล้วกันเนาะ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะครับรถอ่ะมีอาการที่ว่าถอดไม่ออก ใช้สามขาก็แล้ว เชื่อมดึงออกอะไรเงี้ยต่อเข้าต่อออกไม่ไม่ขยับเลย ก็ วิธีเดียวฮะคือผ่าบูท เดี๋ยว ขอใช้เวลาสักพักหนึ่งจะอัปเดตทีหนึ่งนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยว ทำรถด้วยกินเตี๋ยวด้วยนี่ แม่ครัวมาให้บอก เคสนี้น่าจะยาวนานกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันก่อนดีกว่า โอเคครับผมเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวไปดูรถต่อ ก็นะเรียบร้อยดีหลังจากผ่านไปเกือบชั่วโมง
ปกติครึ่งชั่วโมงพิเศษแล้ว ปิดสูตร สูตรใครสูตรมัน
ว่าปกติถอดชามเนี่ยสิบนาทีก็เสร็จแล้ว
ใช่
ไม่ถึงด้วย
อันนี้มันไหม้คางมันไหม้จะปล่อยให้มันเนี้ยรอยปีนะ
เนี่ย
รอยไหม้ปี
ก็ตอนนี้ จะทำเกลียวแล้วก็ขัดข้อเหวี่ยงนิดหน่อย มาดูตอนเสร็จเลยแล้วกัน
ถึงมือช่างแล้ว ตอนนี้ขอโชคเย็นๆนะ
ก็โอเคครับผมตอนนี้ เกียร์สำเร็จเสร็จสิ้นนะฮะหลังจากเอาหลังเต่าออกชั่วโมงหนึ่ง เกียร์จะเป็น เงาเงา
หรือจะเอาแค่ทางไหนไป
โอเคครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวผมแปะเพจให้นะฮะ สวยๆกิ๊บกิ๊บ
โอเคมีอะไรเข้ามาหาพี่ได้
ได้ครับผม
ไม่มีอะไรทำก็วิ่งมาเที่ยวได้
ได้
เที่ยวมาหาอะไรศึกษาเดี๋ยวอีกไม่นานพี่จะลงเครื่องกลึงเครื่องมิลลิ่ง แล้วไล่ไล่เป็นคันต่อคันเลย
อ๋อ ได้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 
บางทีอย่างเนี้ยแหวนเบิร์นไม่มีเราก็ทำวงทำแหวนทำอะไรใส่ให้มันปึกทีเดียวเลยไงให้มันจบที่เราที่เดียวเลย
ครับ อ๋อมันจบเลยอ๋อโอเค โอเคครับผมก็ขอบคุณมากครับมื้อนี้
ครับผมโอเคครับมีอะไรโทรมา
ไปละ